แล้วคุณจะได้อีบุ๊กทั้งไทยอังกฤษไปด้วย ส่วนใครที่มีอีบุ๊กแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากอัปเกรดเข้ามาเรียนในคลาสคุณก็จ่ายส่วนต่าง จ่ายส่วนต่างสมมติว่าอีบุ๊กคุณส่วนใหญ่ระยะหลังคนซื้ออีบุ๊กเซนไปทั้งไทยอังกฤษเนาะไทยอังกฤษนี่มัน 4,900 ถ้าคุณลง 16,900 เนี่ยคุณก็ลบไป 4,900 แล้วก็จ่ายแค่ประมาณ 11,000 12,000 ก็เข้ามาเรียนในคลาสได้เลย นะคะเห็นไหมมันจำเป็นต้องใช้นะคะอ่ะ จากรูปใบนี้สรุปพฤติกรรมลูกค้านะ1จากรูปใบนี้นะ อันนี้กำลังบอกวิธีการที่คุณหาลูกค้าง่ายที่สุด แล้วก็กำหนดฐานลูกค้าคุณได้เลย จากรูปใบนี้นะคะ สรุปพฤติกรรมลูกค้าที่จะติดตามคุณนะ คือ 1. ลูกค้าที่เก่งในการค้นหาข้อมูลสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อ คุณได้กลุ่มลูกค้าฉลาดแล้วนะ 2. นะฮะ คุณได้กลุ่มลูกค้าที่ยอมลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง เก็ตป่ะ 3นะฮะ อ่ะข้อ2ยังไม่จบ เนื่องจากว่าลูกค้านะเขาฉลาดเขา search คำว่าเปปไทด์มาหมดแล้วนะคะถ้าเขาพร้อมที่จะจ่ายสินค้าที่มีคุณภาพสูง เพราะเขาเห็นว่าเป็นการลงทุนเพื่อรักษาผิว ในระยะยาว เรียนยากไหมคะ พี่ขวัญเรียนยากไหมคะ อันดับแรกจะสอนสร้างรูปก่อน พอสร้างรูปเสร็จจะสอนใช้คำสั่ง ส่งรูปปุ๊บ เห็นไหมส่งรูปปุ๊บ วิเคราะห์ลูกค้ามาเลยปรึ้ง พี่ว่ายากไหม <laughs> ไม่มีอะไรยากในมือเซนพี่ขวัญ ขอบคุณคำถามนะคะทุกคนได้แล้วคนถามว่า AI Vibration เรียนยากไหม ไม่อะไรที่เซนสอนคุณไม่มีคำว่ายาก อะไรที่ยากเพราะอีฉันโดนมาหมดแล้วค่ะ <laughs> หัวเราะน้ำตาจะไหล คือเซนยอมรับนะว่าเซนเบื่อในการเรียนคลาส AI เรียนคลาสอะไรที่มันยากนะคะ ฉะนั้น ถ้าเซนทำใน1นาทีแล้วออกมาสอนคุณได้ แสดงว่าความยากมันไม่มีจริงในโลกนี้ เพราะอีฉันสอนในวิธีที่ง่ายที่สุด เข้าใจบอเซนสอนในวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะว่าเซนก็เกลียดความยากจำได้ไหมเซนไปเรียนกับหลาย ๆ อาจารย์มากเลย แล้วก็สอนเทคนิค สอนภาษาวิทยาศาสตร์ สอนภาษาวิศวกรรม อีฉันไม่ได้เรียนเพื่อไปสร้างหอวิศวกรรมหอไอเฟล อีฉันเรียนเพื่อมาทำการค้าต่างประเทศ ฉะนั้นสิ่งที่ไปเรียนมากับ สิ่งที่ยากๆนะ ไม่เอาเลยไม่เข้าหัว ก็เลย มาใช้มาค้นหาจนเจอ AI 3-4 ตัวที่ทำให้ตัวเองอะชีวิตตัวเองมันสบายขึ้นนะฮะ แล้วเอาไปสรุปไว้ในคลาสชื่อว่า AI Vibration Content Marketing อันเนี้ยง่าย ถ้าใส่รูปแล้วกดปุ่มขึ้นมา 1 นาทีนะฮะ แล้วคุณทำไม่ได้ นั่นคืออินเทอร์เน็ตคุณช้า โอเคไหม <laughs> มันยากตรงที่อินเทอร์เน็ตช้าแค่นั้นเอง แต่ถ้าอินเทอร์เน็ตคุณเร็วนะคะ อย่างของเซนอะห้องทำงานเซนเนี่ยอินเทอร์เน็ตเซน